สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP ที่ 294 ประเด็นสาระในคลิปนี้มาจากข้อสงสัยและจากคำถามนะครับว่าในกรณีการจัดการน้ำ ที่จะทำให้ทุเรียนออกดอกนั้นเนี่ย เราควรจะดูจากสภาพอย่างไร ผมเองนั้นได้ตอบไปในคลิปที่ผ่านมาแล้วในเรื่องของการจัดการน้ำวันนี้เรามาดูกันในเรื่องของภาษาใบ คือลักษณะของใบทุเรียนจะเป็นตัวบ่งบอกให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทุกกระบวนการขั้นตอนในการจัดการที่จะไม่มีความผิดพลาด หมายความว่าเราดูจากสภาพใบหรือภาษาใบในสวนเราสามารถที่จะบริหารจัดการได้ อย่างกรณีในภาพนะครับเราจะเห็นว่าใบทุเรียนในต้นนี้ ยังอยู่ในสภาวะใบ เพสลาดปนกับมีการแตกใบอ่อน ซึ่ง บอกให้รู้ว่า สภาพใบในลักษณะที่เราเห็นนี้ยังไม่สามารถที่จะไปควบคุมน้ำหรือลดปริมาณการให้น้ำเพื่อที่จะให้เขาเกิดความเครียดหรือการออกดอกได้ แต่ยังคงต้องเป็นในลักษณะของการให้น้ำเต็มที่หรือเต็มประสิทธิภาพเพื่อให้คุณภาพของใบเจริญเติบโตได้ดีและมีส่วนในการเร่งให้ใบนั้นแก่ หรือแม้แต่ในกรณีในภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับใบผ่านจากระยะที่มีการแตกใบอ่อนมาเป็นระยะใบเพสลาด ในลักษณะของปริมาณใบเหล่านี้โดยภาพรวมเราเข้าสู่ระยะของการบังคับหรือส่งเสริมการออกดอกได้แล้วหรือยังคำตอบก็คือเรายังไม่สามารถที่จะอดน้ำได้ อันเนื่องมาจากลักษณะใบเราจะเห็นว่าใบส่วนใหญ่เกิน 50% มีลักษณะใบที่ยังอ่อนยอดยังโค้งอยู่ ยังไม่พร้อมต่อการที่จะควบคุมน้ำเพื่อการออกดอก หรือในลักษณะภาพที่เห็นนี้เราก็จะเห็นว่าคุณภาพของใบนั้นดีมีปริมาณที่ดีมีความสมบูรณ์แต่ ใบเหล่านี้ยังอยู่ในสภาพ ที่ยังเป็นระยะการเจริญเติบโตและถ้าเราไปควบคุมน้ำหรือ บีบน้ำให้น้อยลงเพื่อที่จะให้เกิดความเครียดเราจะเห็นว่าใบลักษณะตรงนี้จะแสดงอาการโห่ให้เห็นเป็นไกใบที่ไม่เป่งนั่นหมายความว่า ใบเหล่านี้จะมีลักษณะใบที่แก่ช้าออกไปอีกเพราะฉะนั้นคำตอบคือท่านยังคงต้องให้น้ำต่อไป ดังในภาพเราก็จะเห็นว่าใบส่วนหนึ่ง มีลักษณะของใบอ่อน มีลักษณะของการเจริญเติบโตทางใบซึ่งก็เป็นกรณีเดียวกันว่าทุเรียนในลักษณะใบเหล่านี้ยังไม่สามารถที่จะควบคุมน้ำหรืออดน้ำได้ แต่ถ้าเราไปดูในส่วนของสภาพใบเป็นใบแก่ ใบเขียวเข้ม ออกเส้นกลางใบสีเหลืองนะครับลักษณะของใบแข็งแรง เส้นกระดูกใบเหลืองเส้นกลางใบเหลืองเราใช้มือบีบเข้าไป เขาก็จะ ดีดตัวและคลายออกเมื่อเราปล่อยมืออันนี้เป็นลักษณะใบที่พร้อม และพร้อมต่อการออกดอกซึ่งท่านสามารถที่จะ ใช้ภาษาใบตรงนี้ทำการควบคุมน้ำอดน้ำหรือให้น้ำเพื่อส่งเสริมการออกดอกก็จะได้ผล เหมือนอย่างกรณีในภาพเราจะเห็นนะครับว่าลักษณะใบเขียวเข้มดำก้าน มียอดลักษณะเหยียดตรง เป็นสภาพของ ทุเรียนที่พร้อมต่อการควบคุมน้ำและการออกดอก โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญเราอาจจะพบมีการเดินของใบอ่อนเล็กน้อยซึ่ง ตรงนี้ถ้าเป็นจังหวะที่เราควบคุมน้ำสภาวะฝนทิ้งช่วง เราก็จะไม่เป็นประเด็นในเรื่องของการแตกใบอ่อน เพราะใบอ่อนจะไม่สามารถพัฒนาได้ จุดสำคัญที่อยากจะให้มองก็คือในช่วง 10 โมงถึง 11 โมงเช้าเราจะเห็นลักษณะของการควบคุมน้ำของเราที่ถูกต้องก็คือใบจะเริ่มโห่ลงมา ในช่วง 10 ถึง 11 โมงถ้าเป็นอาการใบตรงนี้วันรุ่งขึ้นเราให้น้ำ และเราก็จะพ่นปัจจัยในการชักนำส่งเสริมการออกดอกก็จะทำให้การปฏิบัติของเรานั้นถูกต้องเหมือนดังในภาพที่เราเห็นนะครับว่านี่คือภาพที่เหมาะสมและพร้อมต่อการเข้าสู่กระบวนการจัดการ ให้เขาออกดอก บางครั้งเราอาจจะพบว่ามีทุเรียนบางต้น มีลักษณะการแตกใบอ่อนอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ไม่มาก ภายใน มีลักษณะของใบแก่ ทุเรียนเหล่านี้ ตั้งเป็นคำถามว่าเขาสามารถที่จะออกดอกได้หรือไม่ผมก็ตอบว่าทุเรียน แปลงนี้หรือต้นนี้สามารถที่จะออกดอกได้อันเนื่องมาจากช่วงที่ผ่านมาเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงเกิดสภาวะความเครียดและ การแตกใบอ่อนอยู่ในปริมาณที่ไม่มาก แต่เขามีพื้นฐานใบเก่า ดีและมีลักษณะของแขนงภายในเป็นใบแก่ ทุเรียนต้นนี้สามารถที่จะออกดอกได้ดังในภาพเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจึงอยากฝากว่าถ้าเป็นใบอ่อนไม่เกิน 30% ของทรงพุ่มเขาสามารถที่จะออกดอกได้ แต่ถ้าในกรณีที่ท่านไปพบอาการใบก้านเหลืองและร่วง ดังในภาพ ตรงนี้เป็นคำตอบว่าใบเหล่านี้ ได้ถูก เกิดสภาวะความเครียดจนเป็นการเครียดถาวร เมื่อเรามีการให้น้ำจัดการเข้าไป เขาจะเกิดอาการ ถ่ายใบภายในเป็นลักษณะใบเหลืองร่วง ในความเครียดตรงนี้ถ้าเป็นลักษณะใบเหลืองร่วงสัก 20% หรือไม่เกิน 30% ก็ยังไม่มีผลกระทบต่อการออกดอก กลับกลายเป็นว่าเขาอาจจะออกดอกได้ดีในระดับหนึ่ง ดังในภาพที่เราเห็นนะครับว่าปริมาณดอกนั้นเขาสามารถที่จะออกดอกได้ แต่ อาการใบเหลืองที่เราเห็นนี้เป็น อาการที่เกิดขึ้นในช่วงเมื่อสัก 15 วันที่ผ่านมา หรือเราจะพบการพัฒนากลุ่มไข่ปลา หรือดอกหลังจากที่เรามีการให้น้ำแล้วก็จะเกิดการเคลื่อนตัวได้ชัดเจนขึ้น นี่คือคำตอบของสาระ ทั้งหมดในคลิปนี้ สวัสดีครับ